beko beko ฝาหน้ารุ่น ดับเบิลยู ซี วี แปดหกหนึ่งสอง เอ็กซ์ เอส โอ เอส ที นะฮะ โปรแกรมซักใช้ ซักเร็วประจำวันนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบแปด นาที แตะรอบปั่นหมาดให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รอบ แล้วก็กดสตาร์ท ดูสายไฟภายในกล่องนะครับ สายไฟคู่สีน้ำตาลเล็กเป็น แอล ดี อาร์ นะฮะ สายไฟคู่สีดำเป็น รีเลย์สตาร์ทหน้า contact รีเลย์สตาร์ทนะครับ ไปบัดกรีกับปุ่มสตาร์ท สายไฟสีน้ำตาลใหญ่นะครับ เป็นสายไฟ ไปตัดเส้นสีน้ำตาลเข้าเครื่อง บัดกรีเข้าสายเข้ากับสายเส้นนี้นะครับ การต่อและการตั้งค่าง่ายๆ มองจากด้านหลังนะครับ ให้ดึงปลั๊ก สองร้อยยี่สิบโวลต์เข้าเครื่องนะฮะ ปลั๊กเส้นนี้นะครับ ที่เป็นไฟ จากสายไฟด้านนอก เข้าเครื่อง สีน้ำตาล ไปเข้าแจ็คเสียบด้านในนะครับ ตัด ตัดตรงนี้ออกนะฮะ ตัดตรงนี้ออก แล้วก็สายไฟ คู่เนี้ย ต่อเข้าจากจุดที่ตัด ตัดออกจากกันก็จะได้เส้นนี้แล้วก็เส้นนี้ ก็นำสายสีน้ำตาลเส้นใหญ่จากกล่อง มาต่อเข้า ตรงนี้นะฮะ ต่อเข้ากับ แล้วก็จุดนี้ก็ต่อกัน เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กเข้ากับเข้าที่เดิมนะครับ ก็จะได้เป็น ไฟมาจาก มาจากเครื่องข้างนอกนะฮะ แล้วก็ไปเข้ากล่อง เสร็จแล้วก็จะสายจากกล่องก็มาเข้าปลั๊กนี่ นี่ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงกล่องนะฮะ จะต้องต่อ ก่อนจุดตัดนะครับ การปรับเครื่องซักผ้า ก่อนติดกล่องหยอดเหรียญนะครับต้องปรับไว้นะฮะก่อนติดกล่องหยอดเหรียญ ก็ให้ปรับมาที่โปรแกรมซักที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็นำ แอล ดี อาร์ ไปเช็คไฟ ในจุดที่ มันติดนะฮะ ในที่นี้ผม ปรับแล้ว ปรับเป็นโปรแกรมซัก ยี่สิบแปด นาทีเสร็จแล้วผมก็กด รอบปั่นให้เป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วมันก็จะจำแบบนี้ไว้นะผมก็จึงเช็ค แอล ดี อาร์ ที่รอบปั่นไฟ รอบปั่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ พอปรับเป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็ กดสตาร์ท มันก็จะซัก เสร็จแล้วเราก็สามารถติดกล่องได้ หลังจากซักจบหรือดึงปลั๊กออกก็ได้แล้วก็ทำการเจาะติดกล่องเลยก็ได้ครับ เครื่องฝาหน้า Beko แปดกิโลตัวนี้นะครับก็จะมีเฟิร์มแวร์สำหรับกล่องหยอดเหรียญโดยเฉพาะของ Beko นะครับเฟิร์มแวร์ ชื่อเวอร์ชันว่า บี โอ นะฮะจะโชว์ ตอนเสียบปลั๊กครั้งแรกหรือการรีเซ็ตทุกครั้งจะโชว์ให้เราทราบ การทำงานก็หลักการทำงานก็คือ กล่องหยอดเหรียญตัดไฟเข้าเครื่อง เหมือนถอดปลั๊กกันนะครับ เมื่อกล่องหยอดเหรียญเสียบปลั๊กให้แล้วกล่องหยอดเหรียญก็กดสตาร์ท เครื่องซักผ้าก็ทำงานนะครับ เมื่อเครื่องซักผ้าทำงานจบก็จะใช้เวลาประมาณสองนาที เครื่องซักผ้าก็จะดับลงนะครับ แล้วกล่องก็จะสั่งตัดไฟ แล้วก็รับเหรียญ เฟิร์มแวร์ตัวนี้สามารถใช้ได้กับเครื่องซักผ้า ขนาดเก้ากิโลที่เป็นปุ่มสัมผัสด้วยนะฮะรุ่นเก้าหกสี่เก้านะครับ ใช้เฟิร์มแวร์ตัวเดียวกันนะครับแต่ปรับ DIP switch หมายเลขห้า เลือก ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ แอล ดี อาร์ นะครับเช็คไฟ รูปสามเหลี่ยมไฟ play นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็ เอาแปะไว้บนนี้นะฮะแล้วก็ ยึดให้แน่นแล้วก็ปิดให้มืด รีเลย์ตัวนี้ก็ เป็นสูตร กับปุ่มสัมผัสของเรานะฮะ ดับเบิลยู ซี วี เก้าหกสี่เก้า เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอส ที นะครับการตั้งค่า กล่องหยอดเหรียญของรุ่นนี้ก็จะเป็น DIP switch สิบเอ็ด เลขสี่ on หมายถึงเครื่องนี้ตั้งราคาซักสี่สิบบาทนะครับ ตั้งค่าง่าย ด้วย DIP switch นะครับ รุ่นนี้เป็นปุ่มสัมผัสนะฮะก็ใช้ รีเลย์สตาร์ทนะฮะ วางใกล้ๆจุดสัมผัสหนึ่งตัว แล้วก็บัดกรีขาคอยของรีเลย์สตาร์ท ตามไปนะฮะ connector connector ชุดนี้จึงไม่ต้องใช้นะครับ สายสีน้ำตาลเล็กเป็น แอล ดี อาร์ สายสีน้ำตาลคู่ใหญ่เป็นตัดไฟเข้าเครื่องนะฮะ กล่องสำหรับติดเครื่องฝาหน้า Beko โดยเฉพาะนะครับเฟิร์มแวร์ บี โอ กล่องคุณนนท์ครับโทรสอบถามได้ครับผมพร้อมวิธีติดตั้ง